มาแล้วมาแล้วจ้า วันนี้ก็ รอบแรกก็คืออาหารตอนเที่ยงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นอาหาร เย็นจ้า ง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะว่าพี่ตู่จะทำอะไรเอ่ย นะจ๊ะ จ้า มาอีกแล้ว วันนี้พี่ตู่เปิดความร้อน เต็มที่เลย ยี่สิบห้าองศา ยี่สิบสี่องศาในบ้าน วันนี้พี่ตู่ก็จะมายำเล็บมือนางกับวุ้นเส้นจ้ะ วันนี้ไม่ตอนเย็นนี้ไม่ทานข้าวแล้วจ้ะ จะทานยำจ้า พริกก็เจียมไว้หมดแล้วจ้ะ พริกรสดีผงนัว เรียบร้อยจ้ะ มะนาวนะจ๊ะ ง่ายๆนึกอยากแบบว่าไม่ต้องกินข้าวอ่ะเดี๋ยวจะกิน กินยำอย่างเดียว พี่ตู่ก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องกินอาหารนี่แหละ คนบ้ากิน เมื่อกลางวันก็อร่อยจ้าผัดกะหล่ำมา หมูสามชั้น หมัก นิ่มนิ่มอร่อยกินกัน ทานกันน้ำพริกตาแดงอ่ะ ใส่มะนาวก่อนนะจ้าที่นั่งคั้นมะนาวก่อน จ้ะ มะนาวใส่แล้ว แต่พี่ตู่ก็จะยำแบบ ออกอีสานหน่อยๆใส่ปลาแดกไปสักหน่อยนึงปลาร้าจ้ะ คนให้มันเข้าๆกัน พี่ตู่กับน้ำตาลนั่นแหละขาดไม่ได้ต้องใส่ทั้งน้ำตาลด้วย ทำน้ำยำก่อนนะจ๊ะ ใส่เล็บมือนางไปเลยจ้ะ เห็นไหมนะไม่ค่อยเห็นเนาะ ตัวเอง อย่างกินอย่างนี้แหละ อร่อย น่าทานไหมเอ่ย จ้ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะจ๊ะ ตัดสั้นมั่งยาวมั่ง วุ้นเส้นจ้ะ หอมหอม อื้อหือ ยำใส่ปลาร้ายำแบบอีสานอีสานเลย ปลาร้ายำภาคกลางไม่ใส่จ้ะ ใส่ปลาร้ามันจะนัวนัว เราทำ ทานของเราเอง ใส่อะไรก็ได้จ้ะ วุ้นเส้นต้องคนนานๆให้มันเข้ากัน เล็บมือนางจ้ะ น่าทานไหมเอ่ย เดี๋ยวชิมก่อน ว่ารสชาติเป็นไง ใช้มือเลยล่ะ แอบชิมก่อนนะจ๊ะ อือหือ อร่อย นิดนึง น้ำปลาหน่อยนะ ปลาขวดนี้เมื่อไหร่มันจะหมดสักที เปิดไม่ค่อยจะออก โอ้ยอร่อย เผ็ด พี่น้องเอ้ย แซ่บอีกแล้วจ้ะมายั่วยั่ว เล็บมือนางนี่มันสุดยอดแล้ว ตู่ชิมอีกนะจ๊ะ ชิมเนื้อชิมไปชิมมาหมดกระมังอะ สุดยอด หอมผักชีลงไปจ้ะ เหงื่อแตกเลยเผ็ด วันนี้ ยำมันต้องให้เผ็ดอะมันต้องให้แซ่บ ต้นหอมผักชีจ้ะ ใส่ไปแล้ว แล้วก็จะใส่หอมหัวแดงอีกจ้ะ ใส่ลงไปเลยให้มันรสจัดเลย นี่ใส่ลูกโดดอีก จ้ะ ถ้าไม่ ไม่เผ็ดก็กัดลูกโดดลงไป นี่มุมนี้ค่อยชั่วหน่อย หอมหัวแดง จ้ะ มาทานไหมจ๊ะ วุ้นเส้นจ้ะ ยั่วๆนะจ๊ะ แซ่บๆยั่วๆจ้า โอเคนะจ๊ะ ก็สำเร็จแล้วจ้ะ เปรี้ยวเค็ม ปลาร้า พี่ตู่ก็หมกอยู่ตรงนี้แหละที่เก็บขวดน้ำปลา เสร็จแล้วจ้ะ ก็สำเร็จแล้วจ้ะ นะจ๊ะ ปลาร้า มันน่าแซ่บเลยใส่ปลาร้าอะไรมันก็อร่อย โอเคนะจ๊ะ เราก็เทใส่เลย ทานข้าวกันหรือยังจ้าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ แล้วก็ เมืองไทยนี่ก็ เวลามันไม่เหมือนกันเนาะ อือหือ จานพูนเลยจ้ะ วุ้นเส้นนี่จะว่าไปนะยำใส่ปลาร้าเนี่ยมันแซ่บนะ สำเร็จอีกแล้วจ้า ทำคลิปสั้นๆให้ดูกันนะจ๊ะวันนี้ อาหารเที่ยงอาหารเย็นจ้ะ พี่ตู่ก็วุ่นวายอยู่งี้ละจ้ะอาหารอาหาร กลางวันทานข้าว กลางคืนไม่ทานจ้ะ จานพูนเลย นะจ๊ะ นี่แหละ ยำเล็บมือนาม มือนามมือนางวุ้นเส้นจ้ะ น่าทานไหมเอ่ย เดี๋ยวเราก็ต้องมาชิมกันอีกแล้ว ชิม นิดๆหน่อยๆเนาะ อื้อหือ น้ำลายไหลเลยเนี่ย อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ยำนี่อร่อยจริงใส่ใส่ปลาแดกหน่อยนะ ลืมผัก แต่ผักไม่มีอะไรมากมายอะเอาผักเออนั่นแหละ แต่พี่ตู่ชอบ แอมกับสะระแหน่ เอามือแล้วล่ะ ไก่จ้ะ อือหือ อืม อร่อยมาก แซ่บ แซ่บแซ่บ มานะจ๊ะมา ทานด้วยกันจ้ะ โอ้ยพี่ตู่ไม่ทันใจเลยเนี่ยช้อนซ่อมช้อนเส้มเอามือนี่แหละขอประทานโทษด้วยนะจ๊ะ อืม หอมแดง อืม สุดยอด เล็บมือนาง อืม ร่อนดีจังเลย อือหือ สุดยอด ยำเล็บมือนางกับวุ้นเส้น อืม อือหือ อีกคำหนึ่งนะจ๊ะ เยอะๆเยอะๆ อะไรมันจะอร่อยขนาดนี้ สะระแหน่ อื้อหือ พี่น้องนะ มันหยุดไม่ได้นะ ถ้าเรา ทานไอ้เล็บมือนางเนี่ย หยุดแล้วมันจะ หมดอร่อย แล้วคำสุดท้าย มันแซ่บเลย จะนั่ง ห้องรับแขกกันน่ะ ทานคนเดียว สุดยอด แล้วเผ็ดถูกใจด้วย เรามีผักแอมผักอะไรละ โอเคนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ตู่ก็ มาทำ ยำเล็บมือนาง มายั่วๆจ้ะ ของอร่อยๆค่ะทุกคนก็ ชอบจ้ะ ตู่ก็ขอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากดูคลิปด้วยนะจ๊ะ ให้กำลังใจพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ให้นอนหลับฝันดีกันนะจ๊ะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย